สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง Gu แชมป์ไม่ใช่บ๊วยนะครับ พบกันอีกหนึ่ง EP ครับกับคุยไปเรื่อย กับเราทั้งสองคนครับ ผมเชมเปี้ยนและก็หนุ่ยไดโนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่
นะครับ
ใน EP เท่าไหร่ละได้นับไหม
น่าจะ 40 กว่าละ
โอ้ไม่ได้นับละ
40 กว่า 50 แล้วไม่นับแล้วปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆแล้ว
ไม่นับละ ปล่อยไว้ไหลไป
เดี๋ยวไหลเดี๋ยวนับอีกทีหนึ่งคือ100เลย
อยู่ที่อารมณ์เหรอ
อยู่ที่อารมณ์อยู่ที่อารมณ์
ขยัน ขยันหรือขี้เกียจ
แล้วก็อยู่ที่มันมีประเด็นไหมไม่มีประเด็นอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อโอ้แต่ว่าช่วงหลังนี่ประเด็นเยอะนะ มีอะไรให้พูดให้คุยกันเยอะมาก
นะฮะ คือต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยเอาจริงๆนะการตัดสินของกรรมการแม่งมีปัญหากันทุกที่เลยนะ
มีหมดแหละ
ทุกที่ไม่รอดแม้กระทั่งอาร์เวสทั้งวันเนี่ยมีหมด
มีหมดมีหมดมีหมด
มีหมดมีหมดมีข้อให้แฟนมวยได้ถกเถียงกันหมดแต่ที่จะหยิบยกมาคุยกันวันนี้
อืม
นะฮะเป็นช่องที่เมื่อก่อนเนี่ยโดนด่าเยอะมากแต่มันก็หายไปช่วงหนึ่งนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เขาคงกลัวว่าเอ้ยมวยช่อง7ยังต่ออยู่นะเลยทำให้ top form แล้วหน่อย
อ๋อ
ไหนๆก็พูดถึงแล้วคู่แรกอ่ะพูดถึงเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าเริ่มต้นที่ว่าน่าเตือนไม่น่าเตือน
ครับ คู่ของศิลาชัย
ศิลาชัยกับนิติกร
สทแมนนครระยองกับนิติกรสวนน้ำบางคีรี
อืม อืม
นะครับคู่นี้ถ้ามุมผมนะ
อืม
คือช่วงหลังๆเนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
กรรมการโดยรวมทั่วไปเลยนะ ไม่ค่อยเตือนนะ
เป็นไง ไม่ค่อยเตือนนะ
ไม่ให้เตือนเราก็เลยมองว่าเป็นการมันก็เป็นเหลี่ยมธรรมดานี่หว่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่า ถ้าลองยกตัวอย่างลองนึกหามวยฝีมือที่มันจัดๆอ่ะมันก็จะมีลูกนี้ทั้งนั้นน่ะ
เออ อ่า นั่นแหละ
ก้าวหน้าซูเปอร์แบงค์อะไรพวกนี้นะ
หลายคนที่ทำเราเห็นช่วงหลังๆเนี่ยเห็นลูกเนี้ยบ่อยแล้วกรรมการไม่เตือน
อืม อืม อืม
แล้วก็มองว่าเป็นเหลี่ยม
อืม
นะครับ แต่มาเปิดตำราดูจริงๆอ่ะมันฟาวล์ด้วยพี่
ฟาว อ่า
มันฝ่าเท้าอ่ะ
อ่า
ฝ่าเท้าปัด
เพราะว่า
มันไม่ใช่หลังเท้าแบบนี้
คือ ถ้ามองคลิปเนี่ย
เออ
มันก็จะแบบก้ำกึ่งหน่อย
อ่าอ่าอ่า
แต่ล่าสุดเนี่ยไอเพจบัลลังก์ฝันของบรอบปูนเสือเขาอ่ะเขา
อืม
close up มาให้ดูเลยสรุปแล้วมันหงายเท้านิดนึง
ครับ มัน หงาย
มันหงายนิดนึง
มันเหมือนปัด
คือเหมือนตวัดเท้าขึ้นนะหงายอย่างเงี้ยฟาวแต่ถ้าคว่ำเตะไปอย่างเงี้ยไม่ฟาว
อ่า ปัด นั่นแหละ คือถ้าเปิดตำราแบบจริงๆเลยเนี่ยมันฟาวล์นะครับนั่นแหละผมก็เลยบอกว่ามันอยู่ที่กรรมการอ่ะ
เรียบร้อย อืม
คือช่วงหลังเนี่ย กรรมการบางคนไม่เตือนกรรมการบางคนเตือน
อืม อืม
เราก็เลย ไม่รู้เลยว่าสรุปเนี่ยลูกนี้มันทำได้ไม่ได้
อืม
มันฟาวไม่ฟาว
ใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นความซวยของศิลาชัยไปวันนั้นเพราะถ้าเกิดต่อยกับที่อื่นกรรมการท่านอื่นเขาอาจจะไม่เตือนก็ได้
อืม
นั่นแหละ
ผมว่าศิลาชัยเนี่ยนะ
อืม
คือพูดกันตามตรงนะ
อืม
มันโชคดีมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่มันต่อยกับฉลามเงินไงฉลามเงินอยู่ดีโดนนับอ่ะ
ทั้งไหน อ๋อ
ที่ว่าไม่ทันเกมเหมือนกันนะ
ต่อยไม่โดนแต่นับเสียหลักล้ม
ต่อยไม่โดนแต่นับเสียหลักล้ม
อืมอืมอืม
แล้วก็ลุกขึ้นมาขามันจัดระเบียบไม่ดีมันดูเหมือนเมา
อ่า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  ครับ
มันโดนนับไปอันนั้นเป็นถือว่าเป็นผลประโยชน์ของศิลาชัยแต่คราวนี้อาจจะเป็นเคราะห์หามยามซวยเพราะว่า
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยโอเคพอมีคนมีกรรมการหลายๆท่านผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านมีเขาเอามาบอกแล้วว่าหงายเท้าฟาวล์ 100% บ้าง 1,000,000%บ้าง
อืมอืมอืม อืม ครับ อ่าอ่า อืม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  ครับ
เลอะเทอะไปหมดนะฮะจะฟันธงเปอร์เซ็นต์กันทำไม
อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็มี บางคลิปเนี่ยไปขุดมาว่าอ้าวไอ้นิติกรในคู่เดียวกันเลยนะ
อ้าวเหรอ
มันก็ทำเหมือนกันนะแต่กรรมการคนเดียวกันเลยไม่เตือนเว้ย
อ้าวเหรอ อ้าวนะก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นมาอีกนะครับก็คือ
เออ อืม
แล้วมันแยกประเด็นมาอีกได้นะพี่ไอ้ลักษณะ
อ่า ไอ้เรื่องฟาวไม่ฟาวอ่ะโอเคแหละภาพ
อืม อืม
ช้ามันหงายมันฟาวอยู่แล้ว
อืมอ่า
โอเคมันเตือนได้แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่ะมันแยกเป็นประเด็นไหนอีก
ครับ มันแยกประเด็นตรงที่ว่าลักษณะการเตือนของกรรมการเนี่ย
ไม่อ่ะ
ใส่อารมณ์มาก
เออ
แบบด่าเลยบางคนบอกด่าเลยไม่ได้เตือน
เออ
นะครับเนี่ยมันแล้ว ทุกวันนี้วงการมวยไทยบ้านเราเนี่ยผมบอกเลย
อืม
การเตือนของกรรมการมันมีผลต่อการต่อราคาต่อรองมันส่งผลมาให้คะแนนชัดเจน 100% ถึงแม้ว่ากรรมการจะออกมายืนยันว่าไม่มีผลต่อการให้คะแนน
<laughs> เอ้ยเขายืนยันอยู่ว่า เขายืนยันอยู่นะ เออ
เถียงขาดใจเลยอาจารย์
เออ
มันมีแทบทุกคู่
เออ
นะฮะมันส่งผลแน่นอน
หนุ่ยบอกว่าบางทีไม่ต้องเตือนด้วยแค่บ่นเฉยๆ
นะฮะ แค่บนเนี่ยราคาขยับแล้วพอราคาขยับอะไรมันก็ไปตามนั้นหมดถูกปะ
เออ เออ อืมอืมอืม
ตามเซียนอ่ะเอาง่ายๆคือตามเซียน
อืม อ่า
นะครับเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยไอ้นิติกรเนี่ยเตือนขนาดเนี้ยมึงหมดสิทธิ์ชนะละ
อืม อืม
อันนี้พูดหยาบๆเลย
<laughs> ไอ้ศิลาชัยศิลาชัย
ศิลาชัยโดนเตือนขนาดเนี้ยหมดสิทธิ์ชนะแล้ว
เออ เออ เออ
โอ้โหเตือนแบบโหดมากเนี่ยผมถึงบอกผมโพสต์ในเพจผมตั้งแต่เป็นนักข่าวมาเนี่ยตั้งแต่ดูมวยมาเนี่ยไม่เคยเห็นกรรมการเตือนแบบออกสีหน้าท่าทางแบบจริงจังขนาดนี้มาก่อน
อืม เออ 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 คือคำนิยามที่วันนั้นมีวลีก็คือเตือนเอาตาย
เตือนเอาตายที่เขาว่ากันนั่นแหละ
อืมอืม
นะครับเนี่ยมันมีผลแน่นอน
อืม
เรื่องของราคาต่อรองแล้วก็รูปเกมการชก
อืม
มันก็ส่งผลไปถึงคะแนนอยู่ดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวเนื่องกันหมด
อืม
นะครับถึงบอกว่า ลักษณะการเตือนเนี่ย มันควรจะแบบ ยังไงดีบางคนบอกเตือนตอนหมดยกได้ไหม
อืม อ่า
บางคนอาจารย์ก็บอกดีๆก็ได้นี่
อ่า
ไม่ต้องใส่สีหน้าใส่อารมณ์ขนาดนั้นก็ได้
เออ
มันดูรุนแรงไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคำถามตามมาอีก
ใช่ใช่เพราะว่า พี่เดียก็พูดเหมือนกันนะพี่เดียเขาบอกว่าบางทีเนี่ยโอเคแหละมันไม่มีผลไม่มีอะไรก็ว่ากันไปแต่เนี้ยพูดถึงเรื่องของนักมวยที่โดนเตือนแล้วสภาวะการจิตใจของนักมวยอ่ะมันก็เสียเหมือนกันนะ
เออเออเออ อืมอืมอืม น่ะ มันก็ไม่กล้าออกอาวุธละมันไม่กล้าทำละตอนนั้น
เหมือน เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยไอ้พวกเตือนเยอะๆเนี่ยมันจะไปหนักอยู่กับมวยสากล
อ่า อืมอืม
อ่ะมวยเวลาชิงแชมป์โลกอ่ะ
ครับ
เราไปต่างประเทศอ่ะเอาละกูกอดเยอะเกินไปเตือนกูกูก็ไม่กล้ากอดละ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
กูต่อยใต้เข็มขัดเยอะเกินไปจริงๆกูต่อยลำตัวด้วยกรรมการเตือนกูบ่อยกูก็ไม่กล้าต่อยละ
อืม ใช่
นี่ก็เหมือนกันปัดขามันก็เหมือนกัน
อ่า อ่า
เออ
นั่นแหละนะฮะก็นั่นแหละคือทุกวันเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัย
อืม
นะฮะนักมวยเนี่ย นอกจากการออกอาวุธบนเวทีแล้วเนี่ยมันมีองค์ประกอบอื่นอีก
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อไม่เกี่ยวกับออกอาวุธข้างล่างเวทีไม่เกี่ยวนะ
ไม่ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นกรรมการตัวบน
อ่า
บางที เราเป็นมวยเข่ากดเร็วเงี้ยเนี่ยก็แพ้ชนะได้ละ
อ่า อ่า
นะฮะไหนจะบรรยากาศหน้าเสือแวดล้อมโอ้โหมันหลายองค์ประกอบมาก
แสดงว่ากรรมการตัวบนนี่คือสำคัญที่สุด
โอ้สำคัญสำคัญตัวบนตัวล่างก็สำคัญ
สำคัญที่สุดเลยนะ อ่า
นะครับการให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยก็
คือให้สำคัญความสำคัญเนี่ยสำคัญกันทุกฝ่ายแหละ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าจะดูผู้ที่เรียกว่าคนที่อยู่ใกล้เหตุการณ์มากที่สุดอ่ะเออ
ชี้นำได้ ชี้นำได้
อ่า
กดตูดเร็วบางทีเนี่ยทุกวันนี้มันมีหลา
อ่า เทคนิคมาก
ยเทคนิค
อืม
กดตูดบ้างบน
อืม
บางทีไม่ต้องเตือนหรอกบนอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
เนี่ยมันมีผลหมดนะ
เออ
มีผลหมดจริงๆ
อืม
นะมวยไทยสมัยนี้
ฉะนั้นแล้วเราโยงไปถึงยาวๆก่อนหน้านี้ที่เราเคยพูดถึงกันเลยว่าเฮ้ยสรุปแล้วการเปิดเผยคะแนนเนี่ยมันแก้ไขได้ไหมจริงๆแล้ว
อืม ครับ
ผมว่ามันไอเรื่องการเหตุการณ์แบบเนี้ย
อืม
หรือว่าหลายๆเหตุการณ์ที่มันผ่านๆมาบางคู่เปิดเผยคะแนนก็ดี
อืม
ขัดต่อความรู้สึกเนี่ยผมสรุปง่ายๆเลยว่าตอนนี้การเปิดเผยคะแนนแม่งน่าจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องละ
ครับ โอ้ใช่ใช่ใช่นั่นแหละก็แก้ตรงนี้ดีกว่าและเรื่องของกรรมการเนี่ย
อืม อืม อืม
นะครับ
แล้วก็ทีนี้คือหลายๆคนเขาล่ำร้องมาแล้วกรรมการกลางล่ะ
คือ นั่นแหละคือไอ้เตือนไม่เตือนเนี่ย
อืม
คือเตือนได้นะไม่ใช่ว่ากรรมการเตือนแล้วผิดนะไม่ได้นะแต่ว่าไอ้กติกาเนี่ยกรรมการต้องแม่นคือเตือนก็ต้องเตือนทุกครั้งถูกป่ะ
อืม อ่า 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 อ่า
เออไม่ใช่บางคนทำได้นักมวยบางคนทำได้นักมวยบางคนทำไม่ได้เนี่ยมันก็เกิด ข้อเปรียบเทียบ
ถ้างั้นอาจจะต้องสมมติอ่ะสมมตินะอันนี้เพ้ออาจจะเพ้อไปเองก็ได้นะ
อืม อืม อืม
เหมือนสมมุติว่ามีองค์กรดูแลกรรมการแล้ว
อืม
มันก็จะต้องแบ่งเลเวลเหมือนกันนะ
ครับ
เหมือนอ่ะฟุตบอลเนี่ยกรรมการระดับฟีฟ่า
อืม
กับกรรมการระดับที่เป่าได้ในประเทศอย่างเดียวลีกชั้นลีกสูงสุดลีกรองมาอะไรยังไง
อืม ครับ
บางทีกรรมการมวยอาจจะต้องแบ่งเลเวลแบบนั้นเหมือนกันนะ
อืม
ถูกปะ
นั่นแหละ คือคุณต้องชัวร์ต้องแม่นกติกา
อืม อืม
นะครับอาจจะต้องคุยให้นักมวย
อืม
เข้าใจก่อนชกก็ได้อาจจะอบรมอะไรก็ว่าไปเหมือนที่ทุกวันนี้ช่อง
อ่า อ่า
7ก็ทำอยู่นี่
ทุกวันนี้อบรมแต่ว่าต่อยก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเออ
แล้วเอาละ นั่นแหละ ก็บอกไปเลยเนี่ยไอเนี่ยปัดขานี่ผิดนะผมเตือนคุณนะถ้าคุณทำอะไรก็ว่าไป
อ่า อ่า
นะให้เข้าใจเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องกรรมการเทคนิคต้องขึ้นมาบอกประกาศบนเวทีไหมว่าการเตือนไม่มีผลต่อให้การให้คะแนนนะครับ
โอ้
เออก่อนชกเลย
โอ้โห
ให้เซียนมวยเข้าใจเลย
โอ้ไม่มีทางอะฮะอาจารย์ผมเถียงขาดใจเลยอาจารย์บอกไม่มีผลต่อการให้คะแนนเนี่ย
เออ เออคุยกันไม่จบนะเรื่องนี้นะ
ไม่จบไม่สิ้นนะครับ
ไม่จบไม่สิ้นนะอ่ะสรุปสั้นๆหน่อยหนุ่ยคิดว่า ทางออกมันควรจะไปทางทิศทางไหนดี
ผมว่ากรรมการเนี่ยคุณต้องเป๊ะนะ
อืม
ต้องเป๊ะการเป็นกรรมการเนี่ยคุณต้องมั่นใจในกฎกติกา
อืม
คุณต้องคุณคือต้องแน่นอ่ะ
อ่า
ต้องแน่น
อ่า
แล้วคุณก็คุณ คุณทำลงไปแล้วเนี่ยคุณต้องอธิบายได้ว่าผมทำเพราะอะไรมันผิดยังไงถูกป่ะถ้าคุณอธิบายได้เซียนเนี่ยเขาก็ไม่มาด่าอะไรคุณหรอก
อ่า อืม อืมอ่า ใช่
ถูกป่ะถึงด่าก็เงียบปากไปถ้าคุณอธิบายได้ถูกป่ะ
อ่า อ่า อ่า
ทุกอย่างมันต้องชัดเจนอ่ะ
เออเห็นด้วยเห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยผมว่าอันนี้คือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
ต้องชัดเจน เออ
คือทำอะไรลงไปสามารถอธิบายสิ่งที่ตัวเองทำได้
อ่า ใช่ เออ
สิ่งที่ตัวเองตัดสินไปได้
อืม
คนมองแดงตัดสินน้ำเงินเพราะอะไรอาจารย์อธิบายได้ทุกอย่างก็จะจบ
เออ ใช่
ด้วยเหตุด้วยผลนะไม่ใช่ด้วยอารมณ์นะ
อ่าใช่
เออ
นะครับคือโอเคผิดก็ผิดคุณก็ออกมาอธิบายที
อืม อืม
ว่าทำไมผมเตือนอะไรอย่างเงี้ยถูกปะล่ะ
อ่าใช่
เออ
เออนะครับก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของประเด็นคู่ฮอตคู่ที่เป็นกำลังเป็นประเด็นอยู่ก็เลยหยิบยกมาแล้วก็แตกเป็นหลายๆประเด็น
อืม ครับ
นะครับหวังว่าก็ ถ้าเห็นด้วยกับเราพิมพ์เข้ามาก็ได้แสดงความเห็นมาได้หรือว่าไม่ได้เห็นด้วยกับเราอ่ะก็พิมพ์มาได้แนะนำมาได้นะครับวันนี้ขอบคุณหนุ่ยไดโนมากๆแล้วก็เจอกันใหม่
แสดงความคิดเห็น อืม อืม ครับผม
EP หน้านะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ